ครับวันนี้เราก็จะมาลองหินเจีย 7 นิ้วบาร์ 33 นะครับ ให้กับพี่ตุ้ยจังหวัดศรีสะเกษนะครับลองนะครับช่าง
สวัสดีค่ะ ร้านเจ้โหดค่ะ เจ้โหดมาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นหินเจีย 7 นิ้วนะคะ Makita แท้นะคะ รุ่น GA 7060 นะคะ อุปกรณ์ครบชุดใส่โครงหนาบาร์แท้ค่ะ บาร์เป็นบาร์ STIHL โซ่ STIHL 33 ค่ะ ของแท้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีกาน้ำมันให้พร้อมรุ่นใหม่ มีกาน้ำมันให้ครบชุดไปถึงประกอบแค่โซ่บาร์ใช้งานได้เลย โครงเราใส่กับหินเจียให้แล้วแน่นปึ๊กนะคะ แล้วอุปกรณ์หินเจียเราก็แถมไปให้ครบนะคะ เราไม่กักไม่เก็บไว้นะคะ ตามมาตรฐานค่ะ โครงหนาบาร์แท้ต้องร้านเจ้โหดหินเจีย แปลงเป็นเลื่อยนะคะ เรียกว่าเลื่อยไฟฟ้าแล้วกันเนาะ ใส่โซ่บาร์ได้ เลื่อยตัดซอยจัดไป ไร้น้ำมันไม่ต้องง้อน้ำมันนะคะ ตัวนี้เสียบปลั๊กใช้งานได้เลย สนใจก็ทักมาสอบถามได้ หินเจียมี 4 นิ้ว 5 นิ้ว 7 นิ้ว 9 นิ้วนะคะ ติดต่อร้านเจ้โหด ระวังตัวปลอมนะคะ